Hi everyone สวัสดีนักเรียนชั้นป .หก ทุกคนนะคะ กลับมาพบกับ Kruthian ใน English by Kruthian ค่ะ วันนี้ Kruthian จะมาสอนทำแบบฝึกหัดนะคะ เด็กๆเอาแบบฝึกหัดเล่มนี้ขึ้นมานะ เด็กๆจะได้เป็นเล่มหน้าตาเล่มใหม่ๆนะคะ ที่ยังไม่ได้ใช้นะ แต่ว่าหนังสือเรียนก็อาจจะเป็นของรุ่นพี่นะคะ เอาไว้ดูเทียบกันนะคะอ่ะโอเค ทีนี้พอเด็กๆนะคะ เปิดเข้ามาในหนังสือใช่ไหมคะ เด็กๆก็จะเจอแผ่นนี้นะคะ แผ่นนี้คือ list รายการนะคะ ที่ Kruthian list ไว้ว่าเด็กๆต้องทำอะไรบ้างนะคะอ่ะลำดับที่หนึ่งนะคะ วันนี้เราจะพูดถึงแบบฝึกหัดที่ หนึ่ง และ สอง นะคะอ่ะเราไปดูที่แบบฝึกหัดที่ หนึ่ง ก่อน เขาบอกว่าหน้าที่ สี่ ข้อที่ สอง เด็กๆก็เปิดในหนังสือเลยนะคะ ที่ Kruthian เย็บแม็กไว้เด็กๆไม่ต้องไปเปิดนะ ไม่ต้องไปแงะนะคะ list ของนักเรียนนะคะ อาจจะติดไว้ตรงแผ่นฝั่งนี้นะคะ หรือว่าหน้าฝั่งนี้นะ เด็กๆสังเกตด้วยนะคะอ่ะหน้าที่ สี่ ใช่ไหมคะ ข้อที่หนึ่งอ่ะข้อที่เท่าไหร่นะ ข้อที่ สอง นะคะ ขออภัยข้อที่ สอง เขาบอกว่า look at the pictures then complete the sentence นะคะ เขาบอกว่าให้ดูรูปภาพสิแล้วนะคะมาเติมประโยคเนี่ยให้มันสมบูรณ์โดยใช้คำที่อยู่ในกรอบนี้ใช่ไหมคะ อ่า ทีนี้เรามาดูข้อที่ หนึ่ง กันก่อนนะคะ ข้อที่ หนึ่ง เขาบอกว่า A reporter is dot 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 the doctor. A reporter คือใคร นักข่าวนะลูก reporter คือนักข่าวนะคะทำอะไรจุดๆเนี่ยเขาจุดๆกับคุณหมอ เราไปดูคำด้านบนก่อน คำที่หนึ่งที่เขาให้มาคือคำว่า nurse nurse คำนี้คือพยาบาลนะคะคำนี้คือ in front of นี่คือคำเดียวกันนะลูก in front of คืออยู่ข้างหน้านะคะ อยู่ข้างหน้า คือบอกตำแหน่งนะ in front of นะคะ computers นะคะ ก็คือคอมพิวเตอร์เราเนี่ยแหละ interviewing นะคะ interviewing นี่ก็คือการคำว่านะคะ interviewing คำนี้ก็แปลว่าการสัมภาษณ์นะคะ shop assistant นะคะ ก็คืออพนักงาน assistant คือพนักงานบัญชีนะ shop assistant นะคะ ก็คือเอเหมือนที่อยู่ในเซเว่นนะคะ พนักงานเนี่ยค่ะ พนักงานคิดเงินนะคะ ที่อยู่ในร้านต่างๆนะคะอ่ะทีนี้เขาบอกว่า a reporter is dot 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 the doctor. A reporter คือนักข่าวกำลังทำอะไรกับด็อกเตอร์คะอ่ากำลัง interviewing ใช่ไหมคะกำลังสัมภาษณ์เด็กๆก็เติม interviewing ไปนะคะ ทีนี้อ่ะ dot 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 is standing near the doctor. อ่ะ dot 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 is standing near the doctor.
ใครกำลังยืนอยู่ข้างๆหมอคะคำข้างบนคำนี้เราเอาไปแล้วนะคำนี้เราเอาไปแล้วใช่ไหม แล้วคำนี้ใครกำลังยืนอยู่ข้างๆคุณหมอ อ่ะอันนี้เดี๋ยว Kruthian ให้เด็กๆคิดก่อนนะ ข้อที่ สาม Three students are working on the three student นักเรียน สาม คนกำลังทำงาน อันนี้น่าจะใช่นักเรียนไหมนะหรืออันนี้ หรืออันนี้ อ่า เด็กๆก็ดูนะคะ น่าจะเป็นภาพนี้นะ นักเรียน สาม คนเนี่ยกำลังทำงานบนอะไรอ่านักเรียน สาม คนนี้นะคะกำลังทำงานด้วยอะไรนะคะ ต่อไปนะคะข้อที่ สี่ There are three people dot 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 the cinema มีนะคะ cinema เห็นไหมคำนี้นะคะอ่าชัดเลย แปลว่าโรงหนังนะคะ มีคนเนี่ยสามคนกำลังทำอะไรอยู่ cinema นะคะ แล้วทีนี้ข้อ ห้า a dot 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 is selling clothes to a girl นะคะอ่ะมีใครกำลังขายนะคะอ่าขายเสื้อนะคะ เสื้อโค้ทให้กับผู้หญิงอยู่นะคะอ่ะมีใครคะอ่าคำว่า shop assistant ก็คือพนักงานขายนะคะ มีใครกำลังทำอะไรนะคะกำลังขายอะไรให้กับผู้หญิงนะคะ ชัดอยู่แล้วนะคะ ข้อที่ หนึ่ง เด็กๆ ไปดูใหม่ A reporter is กำลังสัมภาษณ์ใช่ไหม interviewing นะคะ the doctor นะคะ ทีนี้ a dot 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 is standing near the doctor reporter ในนี้ไม่มีอยู่แล้วนะคะ มีคำว่าอะไรคะ มีคำว่า nurse ใช่ไหมคะกำลังยืนอยู่ข้างๆคุณหมอนะ ทีนี้ three students are working on the คำว่าอะไร computer ใช่ไหม ดูภาพนี้นะคะ computer นะอ่าเด็กๆก็เติมลงไป ทีนี้ there are three people มีผู้คน สาม คน เหลือคำว่า in front of กับ shop assistant นะคะ แน่นอนเขายืนอยู่ข้างหน้าโรงหนังใช่ไหม เราก็เอา in front of มาเติมเลยนะคะ ต่อไป a dot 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 is selling clothes to a girl ก็คือ shop assistant พนักงานขายกำลังขายเสื้อให้กับผู้หญิงอยู่นะคะ อ่ะโอเค หน้านี้ก็เป็นอันสมบูรณ์นะคะ ต่อไปอีกหนึ่งแบบฝึกหัดสำหรับสัปดาห์นี้ เขาบอกว่าให้ไปดูหน้าที่ หก ข้อที่ สาม นะคะ อ่ะหน้าที่ หก ข้อที่ สามเด็กๆก็เปิดแบบฝึกหัดเลย ไปดูที่หน้าที่ หก ข้อที่ สาม นะคะ หน้านี้บอกว่า answer the question Kruthian บอกแล้วถ้าขึ้นต้นด้วยพวกกริยานะคะ verb to be are อะไรแบบเนี้ย ให้ตอบแบบ yes no question นะคะ yes no question คืออะไร yes no question นะคะ คือการตอบ yes หรือ no ใช่ไหมอ่า yes หรือว่า no นะคะอ่า yes หรือว่า no นะคะ การถามแบบนี้นะคะ เขาเรียกว่าการถามแบบ yes no question นะคะ ก็คือตอบต้องตอบแบบ yes หรือว่า no นะคะ ทีนี้ตอบยังไงยกตัวอย่างเช่นข้อแรกนะ ครูเทียนจะยกตัวอย่างนะ Are you bossy? Are you bossy? Bossy แปลว่าอะไร เด็กๆหยิบหนังสือขึ้นมาค่ะ หยิบหนังสือเรียนนะคะ นี่คือเล่มหนังสือเรียนนะ เด็กๆเปิดไปนะคะ บทที่หนึ่งเนี่ย unit หนึ่งนะคะ บทที่หนึ่งนะ หน้านี้นะคะ lesson หนึ่งนะคะ หน้าที่ ห้า นะ มาดูกัน bossy นะคะ bossy คำนี้แปลว่าจู้จี้จุกจิกนะคะ friendly คำนี้แปลว่าเป็นมิตรอัธยาศัยดี confident คำนี้แปลว่ามั่นใจนะคะ kind คำนี้นะคะ แปลว่า ใจดีนะคะ shy คำนี้แปลว่าขี้อายนะคะ ครูเทียนเคยสอนไปแล้วในคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้นะคะอ่ะมีทั้งหมดกี่คำห้าคำนะคะ แต่ทีนี้นะคะในหน้านี้เขาบอกว่าให้เราตอบคำถาม ถ้าถามนะคะ ถ้าไม่ได้ขึ้นต้นด้วยตัว W question นะคะ W H question ไม่ว่าจะเป็น what นะคะ where when นะคะ why who ไอ้พวก W H หรือว่า how พวกนี้นะคะคำถามพวกนี้เนี่ย ที่ขึ้นต้นด้วย W H พวกนี้ต้องต้องการคำตอบนะคะที่อธิบายใช่ไหม แต่ถ้าขึ้นต้นด้วย verb to be นะคะ verb to be คืออะไร verb to be นะคะครูเทียนบอกไปแล้ว verb to be คำนี้ก็คือ is นะคะ am are นะคะ ถ้าขึ้นต้นด้วยพวก is am are พวกนี้ครูเทียนเคยสอนไปแล้วว่ามันต้องตอบ yes no question อ่า yes no question ตอบยังไงมาดูตัวอย่างนะคะ Are you bossy? ถ้าสมมุติเราตอบ yes เราตอบ yes ก็ได้หรือ no ก็ได้คำศัพท์ที่เราเรียนไปเมื่อกี้ bossy คือจู้จี้จุกจิกคุณจู้จี้จุกจิกใช่ไหม สมมติครูเทียนตอบ yes yes แล้วต้องอะไรต่อคะครูเทียนบอกแล้วว่าให้ดูประธานอ่ะอ่าให้ดูเนี่ย ประธานในประโยค ถาม you ตอบ I อ่าจำไว้นะ ถาม you ตอบ I ใช่ไหมคะอ่าถาม you ตอบ I Are you bossy? คุณจู้จี้จุกจิกใช่ไหม Yes ถาม you ต้องตอบ I I อะไรคะ เราต้องผัน are คำนี้เป็น I ต้องคู่กับ am am นะคะ Yes, I am bossy.
ถ้าสมมุตินะคะ ตรงนี้ อ่ะ ตรงนี้เปลี่ยนนะ เปลี่ยนเขาเปลี่ยนจาก are เป็น is อ่ะ Is she bossy? เธอเนี่ยจู้จี้จุกจิกใช่ไหม เวลาตอบอ่ะ ตอบ yes yes ถ้าเป็น she นะ he she it นะคะ ไม่ต้องผันเลย มีแต่ you นะคะ ถ้าถาม you ตอบ I คือมีแต่ you ที่ต้องเปลี่ยนเป็น I ใช่ไหม ถ้าถาม she ถ้าเป็น she นะ ก็ดึง she ลงมาเลย Yes, she is bossy. ถ้า no ล่ะ No เราก็ตอบได้เลยค่ะ No, she is not. เราจะตอบแค่นี้ก็ได้นะคะ หรือเติม bossy ไปก็ได้นะ โอเคไหมอ่ะทีนี้ถ้าเราตอบ no อ่ะ ฝั่งนี้เราตอบ no I am not นะคะ แค่นี้เอง No, I am not นะ ข้ออื่นก็เหมือนกันนะคะ ประธานเป็น you หมดเลย เปลี่ยน you เป็น I นะคะ แค่นี้หลักการเติมนะคะ มีแค่นี้ โอเค วันนี้นะคะครูเทียนก็ฝากไว้เท่านี้ไว้เจอกันใหม่นะคะ See you again next time. Goodbye.